มาดูไอเดียการเพิ่มยอดวิวกันต่อนะคะ การเพิ่มยอดวิวลักษณะนี้นะคะ จะมาจากแหล่งที่มาของการเข้าชม หรือเราที่เราเรียกว่าฟีเจอร์การเรียกดูนะคะ ตรงนี้ก็คือหน้าแรก ประวัติการเข้าชม ดูภายหลังกดติดตามและมาแรง แนวทางการทำคลิปให้มียอดวิวเพิ่มขึ้นในช่องทางนี้ค่อนข้างเหมือนกับการทำให้อยู่ในวิดีโอแนะนำนะคะ แต่อาจจะมีจุดเน้นที่แตกต่างกันค่ะ อันดับแรกนะคะคือ Minute Watch นะคะ อันนี้สำคัญมาก หมายถึงในช่วงแรกเนี่ย YouTube อาจจะแนะนำบางคลิปแบบสุ่ม แต่จะเริ่มเรียนรู้หลังจากนั้นว่าเมื่อมีคนกดดูคลิปแล้ว คนดูใช้เวลากับคลิปนั้นนานไหม ดูจนจบไหม ถ้านานก็คุณภาพดี ถ้าดูแล้วกดปิดคลิปเลยก็มองว่าเป็นคลิกเบ็ดนะคะ หรือทำปกหรือตั้งชื่อล่อลวงนะคะ ก็ไม่สมควรแนะนำอีกนะคะ แปลก ใหม่ ใหญ่ ดังนะคะ ก็อาจทำให้คลิปนั้นน่ะติดหน้าแรกหรือติดแท็บมาแรงได้ค่ะ แฟนคลับเหนียวแน่นนะคะ ถ้ามีคนดูที่ชอบเราดูคลิปในช่องเราอยู่เป็นประจำ เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะ YouTube ก็จะแสดงผลคลิปของเราเนี่ยให้ไปอยู่หน้าแรกของคนดูเสมอๆนะคะ ดูแลใส่ใจผู้ติดตามเราให้ดีนะคะ แล้วก็ตอบคอมเมนต์ด้วยความตั้งใจทุกครั้ง คุณจะได้นั่งอยู่ในใจของพวกแฟนคลับแน่นอนค่ะ อย่าลืมเชิญชวนให้คนติดตาม Subscribe มันพูดในคลิปให้ชิน พูดจนเป็นนิสัยแจ้งคนดูเสมอว่ากดติดตามช่องเราด้วยนะคะ อาจทำเป็นกราฟิกหรือภาพที่มีลูกศรชี้ไปที่ปุ่มกดติดตามเพื่อความสะดวกนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะนะคะ ในการเพิ่มยอดวิวก็คือมาจากการค้นหาของ YouTube ค่ะนะเพราะว่าการที่เราจะทำให้คลิปติดอันดับต้นๆในการค้นหาของ YouTube นะคะ ก็จะมีการทำ เอส อี โอ นะคะ หรือที่เราเรียกว่า Search Engine Optimization นะคะ มีหลักเกณฑ์พื้นฐานนะคะ ก็คือข้อแรกก็คือเลือกคีย์เวิร์ดที่เป็นที่นิยม โดยใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น Google Trend Keyword Tool นะคะ Neil Patel แล้วก็อื่นๆ เพื่อดูว่าคำไหนถูกค้นหามากกว่า ช่วงนั้นอะไรกำลังเป็นที่นิยม หรือการเลือกใช้คำที่มีความหมายเหมือนกันแต่ยอดค้นสูงกว่า นะคะ เช่นคำว่าซ่อนหากับซ่อนแอด หรือคำว่าไอติม ไอศครีม หรือไอศกรีมเนี่ยเป็นต้นนะคะ มี keyword อยู่ในชื่อคลิปนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ และถ้าจะให้ดี keyword หลักควรอยู่ด้านหน้าประโยคนะคะ มีคำอธิบายคลิปที่ดี หรือที่เราเรียกว่า description ค่ะ ควรมีลักษณะเป็นบทความสั้นๆ มีการอธิบายเนื้อหาคลิป และที่สำคัญคือมี keyword หลักอยู่ในนั้นด้วย แท็กคือ keyword นะคะ ที่สื่อความหมายเพื่อให้คนค้นหาวิดีโอเราเจอนะคะ ควรมี keyword หลักและคำที่เกี่ยวข้อง ห้ามใส่แท็กที่ไม่เกี่ยวข้อง YouTube จะมองว่าคุณพยายามสแปมและหลอกลวง หน้าปกดึงดูด มีอัตราการคลิกผ่านสูงนะคะ หรือที่เราเรียกว่า click through rate หรือ ซี ที อาร์ นะคะ เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้คลิปเราเนี่ยติดอันดับการค้นหามากขึ้น คืออัตราการคลิกยิ่งปกเราสวยชัดเจนมีรายละเอียดและดึงดูดคนดูได้มากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้คนดูคลิปเรามากขึ้นและติดอันดับการค้นหาได้ดีขึ้นด้วย Minute Watch ยิ่งคนดูใช้เวลากับคลิปเรามากแค่ไหนนะคะ มีทั้งค่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่าเวลารวม YouTube ก็จะยิ่งแนะนำคลิปมากขึ้น โดยเฉพาะคลิปที่มีความยาวมาก แต่ยังสามารถคงผู้ชมไว้ได้ จะทำให้คลิปเราติดหน้าแรกได้ง่ายขึ้น อย่าลืมเปลี่ยนชื่อไฟล์วิดีโอ หลังจากที่เราตัดต่อวิดีโอเสร็จ ควรเปลี่ยนชื่อไฟล์คลิปนั้นให้สอดคล้องกับ keyword ที่เราต้องการ เพราะ YouTube จะมองเห็นและจัดอันดับจากชื่อไฟล์ของเราด้วยนะคะ อีกหัวข้อที่สำคัญค่ะ Call to action อันนี้เราลืมไม่ได้นะคะ คำว่า call to action คือการบอก การขอร้องนะ หรือพูดง่ายๆคือแอบสั่งนะคะ ดูคลิปไปเพลินๆ คนดูก็มักจะลืมหรือไม่สนใจที่จะทำอะไรต่อกับคลิปเรา แต่ว่า call to action เนี่ย จะทำอะไรได้บ้างนะคะ มาดูค่ะ ดูนะคะว่า call to action ทำอะไรได้บ้าง ข้อแรกคือชวนให้กด subscribe นะคะ คือเอาตรงๆง่ายๆ อยากได้อะไรก็บอกนะคะ การชวนให้กดติดตามเนี่ย อาจทำได้ทั้งช่วงต้นและก็ช่วงท้ายของคลิปนะคะ หรือแม้แต่ช่วงกลางนะคะ เราก็จะเข้าก่อนที่จะเข้าจุดพีคอะค่ะ ก็สามารถชวนคนดูให้มากดติดตามได้ค่ะ ขอคำติชม หลังจากที่จบเนื้อหาคลิปแล้วเนี่ยเชิญชวนและขอให้คนดูเสนอแนะว่าคลิปนี้เป็นยังไงบ้างชอบหรือไม่ชอบตรงไหน ทุกครั้งที่มีคนดูมาคอมเมนต์นั่นคือข้อมูลที่ดีที่สุดที่เราจะใช้พัฒนาตัวเอง ขอไอเดีย หมายถึงขอให้คนดูแนะนำว่าอยากให้เราทำคลิปแบบไหนนะคะ เช่นถ้าถ้าเกี่ยวกับทำคลิปเกี่ยวกับอาหารก็ถามไปว่าอยากได้เมนูอะไร หรือถ้าทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ถามไปว่าอยากให้พาไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าคนดูเนี่ยมีปัญหาเรื่องไหนที่เราพอจะแก้ได้ก็ขอให้คอมเมนต์มานะคะ แล้วเราก็ดูคอมเมนต์แล้วก็ทำเป็นคลิปถัดไปได้ค่ะ ขอให้โหวตนะคะ เช่น ชอบคนไหนที่สุด ชอบกินเมนูไหนที่สุด ชอบชุดไหน ชอบสีไหน โดยเป็นเนื้อหาจากในคลิป เพราะว่าคนดูบางคนน่ะ ถ้าให้คอมเมนต์ยาวๆ ก็ไม่รู้ว่าจะพิมพ์อะไร แต่ถ้าให้พิมพ์โหวตสั้นๆ เนี่ย เขาจะเต็มใจมากนะ เพราะทำง่าย แล้วก็ก็ช่วยกระตุ้นให้คนดูเนี่ยดูคลิปตลอดไปจนจบด้วย เพราะถ้าอยากจะโหวตได้ก็ต้องดูเนื้อหาให้ครบ ชวนให้ซื้อของค่ะ หรือว่าเป็นการติดตามโซเชียลช่องอื่นๆของเรานะคะ อันนี้อาจจะไม่มีทุกคลิป อาจจะเป็นของที่เราขายเอง หรือว่าเป็นสปอนเซอร์ หรือต้องการเชิญชวนให้ให้เพื่อให้คนไปซื้อ หรือถ้าไม่ได้มีสินค้าอะไรก็อาจเชิญชวนให้ไปติดตามโซเชียลอื่นๆของเราก็ได้นะคะ เช่นพวก Facebook Instagram หรือเว็บไซต์ค่ะ